พอใจนะ
เออ
แต่กูพอใจกูจะหยุดร้องเอง
จะเอาให้มึงพอใจมากที่สุด
มึงเอาขนอะไรมาใส่หัวกูเนี่ย
อาจจะเหม็นหน่อยก็
คิ้วก็หน้ากลมผมยาวต้องตาเอาโหสาวบางโพนั้นโง่จริงๆยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมองข้ามข้ามใครไม่ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงใดมาเปรียบเทียบสาวบางโพ ว่าสะโพกแม่เอ๋ยไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพ
ช่วยด้วย
อีเดือน
อย่า
กูบอกให้มึงเปลี่ยนใส่ชุดดำ
อย่า
และไปเป็นหัวหน้าโจร
แม่ไม่อยากทำ ดาวอย่าบังคับแม่เลยนะลูก
ให้มึงไปเปลี่ยนชุด
ไม่
ไปเปลี่ยนชุด
แม่ไม่เปลี่ยนดาวแม่ไม่เปลี่ยนลูกดาวอย่าทำแม่แม่ไม่เปลี่ยนลูกดาวอย่าทำแม่เลยนะลูก
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยน
แม่กลัวแล้วดาว
บอกให้มึงไปเปลี่ยน
อย่าลูก อย่าแม่ไม่เปลี่ยน
แม่แม่ไปนู่น
จะไปไหน
ดาวอย่าลูก
ไปเปลี่ยนชุด
ดาวดาวอย่าแม่กลัวแล้วดาว
ไปเปลี่ยนชุดไป บอกบอกให้ไป บอกว่าให้ไปไปเปลี่ยนชุด ไปเปลี่ยนชุด ไป
แม่มึงอยู่นู่น แม่มึงนี่กูดีดี บาปกรรมนะมึง
ไปนอน ทำไม
ไล่ตีซีอุยอ่ะ
ดาว
กูบอกให้มึงเปลี่ยน
อย่าลูกดาว
เปลี่ยน
กูแน่
ดาวอย่า
กูบอก
ดาว
กูบอก
ดาวอย่าลูก
บอก
ดาว
ให้มึงไปเปลี่ยนใส่ชุดดำ
อย่า อย่าลูกแม่กลัวแล้วดาว
เฮ้ย
ไปเปลี่ยนชุด
หายไม่ร้อนฉี่เลย วันนี้ตีตะวัดซะด้วย
ดาวแม่กลัวแล้ว
มันมันตีอะไรกู
มึงฝันอยู่
ฝันอะไรแล้วมันฝันไม่เกี่ยวกับกูเลย
มึงฝันด้วย
บ้าไง
บอกให้ไปเปลี่ยนชุดไงไปไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชุดอีเดือน มึงเป็นอะไรเนี่ยมันให้เปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนไปดิ ไอ้ชุดนี้ใส่ไม่ได้มึงเอาชุดนี้ไปใส่ กูละปวดใจเลยไปเลย
รู้ว่ากูไม่อยากเปลี่ยนก็บังคับกูทุกคืน
ไปไป ทำไม บอกบอก ฮะไป
โอ้ย มึงจะตามลาวีเลยกูนักหนาเนี่ย
กูไม่ชอบมึง
ทำไมไม่ชอบกูเรื่องอะไรอ่ะ
มึงต้องทำให้กูพอใจก่อน
มึงพอใจมึงอยากให้กูทำอะไร
อ่ะ เต้นให้กูเต้นให้กูดู
เฮ้ย ช่วย challenge หน่อย
อะไร
challenge challenge
มึงยังไงยังยัง
ทะเล
challenge
อีกเหรอ
ยังรู้แล้ว
เร็วๆดิ
เดี๋ยวเราแป๊บ อะไรทำอะไรนะ
challenge กับกูหน่อย
โอเค
ยัง <laughs> ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไร
อ๋อ นี่ทะเลน
เออ
อุ้ย โทษทีนึกว่าหัวเข่าตัวเอง
ไป
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เต้นให้กูพอใจนะ
เออ
แต่กูพอใจกูจะหยุดร้องเอง
จะเอาให้มึงพอใจมากที่สุด
มึงเอาขนอะไรมาใส่หัวกูเนี่ย
อาจจะเหม็นหน่อยก็
คิ้วก็หน้ากลมผมยาวต้องตาเอาโหสาวบางโพนั้นโง่จริงๆยิ้มมีเส แก้เกินมองข้ามน้ำใครไม่ได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงใดมาเปรียบเทียบสาวบางโพ ว่าสะโพกแม่เอ๋ยไม่น่าเลยมาลงรักสาวบางโพ คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวต้องอาโหสาวบางโพในโคตรจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้เกินมองข้ามน้ำใครไม่ได้สวยไป
พอพอ
ทุกสิ่ง
พอพอ พอพอพอเถอะเดี๋ยวเขาคิดว่าพระไฟโดด พอเถอะ มึงรู้ไหมหน้ามึงเหี้ยมมากเลยตอนนี้
เยี่ยมเยี่ยม
เหี้ยมมากเลย พอแล้ว พอใจยัง
คุณลุง
เออพอจะไปไปตรงนู้นสิ
เอาวิกมึงคืนไป ถ้าไม่พอใจก็ให้แม่มึงใส่
เด่น
แม่
เด่น
แม่
เดือน
ช่วยแม่ด้วยลูกเด่น
อ้าวแล้วแม่มายังไง
เด่น ดาวมันบังคับแม่ให้แม่เปลี่ยนชุดดำจะให้แม่เป็นหัวหน้าโจร แม่ไม่อยากทำลูก เด่นสัญญากับแม่ได้ไหม ว่าเด่นจะบวชให้แม่ แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของเด่นก่อนแม่จะตาย
สัญญาครับแม่
อีเดือน
นะลูกนะ
เดี๋ยวจะบวชให้แม่เอง
กูบอกให้มึงไปเปลี่ยน
สัญญา
สัญญาครับแม่
ชุดเลย หมดเวลาของมึงแล้วไป
ลูกสัญญา
แม่จะรอนะลูก
ดาวพี่หอคุยกับแม่ก่อนดาว
ไปเปลี่ยนชุดไป
ดาว
พี่หอคุยกับแม่ก่อนดาว
ดาว
ไป
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่ลูกจะบวชให้แม่เอง
ความฝันก็ไม่เชิง
แม่
และแล้วเจ้าเด่น
ตกใจตื่น
ไอ้เด้
พี่
ไอ้เด้โอ้ตุนแม่เขาแหงเลย
แม่ แม่
ไอ้เด้
แม่มา
แม่มา
ใช่
แม่มาน้องชายใช้แส้ฟาดแม่เองบังคับให้ใส่ชุดดำแล้วบังคับให้แม่เป็นหัวหน้าโจรแม่ขอให้มึงบวช
แม่มาไงวะ อะ เอาแล้วพี่รู้ได้ไง
ไม่รู้ได้ไงกูอยู่ในฝันกับมึงด้วย
พี่จะมาอยู่อะไรในฝันน่ะ
กูอยู่มันตีกูพับพับพับอะ
โอ้ชิบหายแล้ว
อะไรวะ
แม่ล้มปากฉีกเลย
มึงเห็นได้ไงเนี่ย
พี่ ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว แม่ทำผมทำผมตีกระบังกี่ที่
มีแค่ข้างบนที่เดียว
พี่ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ทำไมอ่ะ ผมต้องไปบวชให้แม่ผม ไปบวชให้แม่เออ
เฮ้ย
พูดถึงพี่ก็ยังไม่ได้บวชให้แม่เหมือนกัน
แล้วเอ็งจะทิ้งคุณนายได้ยังไงไอ้เด็ก
มึงยืนข้างกันให้กูดูดิ ยืนยืนอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวยืนอย่างเงี้ยเอาได้ไหมหันที่เดียวได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวผิดล็อก พี่
เคยเล่นคุณนายไง
ผมต้องไปจากที่นี่
ข้าไปไม่ได้หรอกข้ารักแม่ข้าต้องอยู่กับแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะรักอะไรคุณนายนักหนาล่ะ
แม่เขาเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เด็กๆอะโถแม่ แม่ ไอ้ไอ้โอ้ยเด็ก
พี่
ไอไอเด่นพี่ไอเด่น เด่นพี่โดเด่น
ผมรู้แล้วว่าเป็นพี่อ่ะ
เด่น เด่นพี่โด
ไม่ไม่ใช่ผมเด็กดี
ไอเด่น มือใครนะ
เด็กดีครับ
แต่งงานกับข้าไหม ข้าชอบรถมือเองว่ะ
พอดีผมมีมือผมมีเจ้าของแล้ว ผมต้องไปจากที่นี่
เองไปข้าไปด้วย
เข้าตัวนะ จะไปไหม
ไปสิเด่น
ผมต้องไปบวช พี่โดดจริงด้วย ฟังผม ผมจะต้องไปจากที่นี่
เออ
บอกพี่ยาข้าห่วงใย
ไปไหม
ความฝันยิ่งใหญ่เข้าไปเยือน
เออ
ห่วงแม่คนดีดวงเดือน
ชวนให้เด็กดีมันไปด้วย
จะไปดู
ไปเด่นไป แม่ผม